สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตภัทร ตีโพลา ชื่อเล่นชื่อฟุกครับ จบจากโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์พิทยาคารครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
น้องฟลุ๊ครู้จัก SBAC ได้ยังไงคะ
รู้จักจากรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนครับ
ทำไมน้องฟลุ๊คถึงตัดสินใจลงประกวด SBAC Freshy คะ
เพราะผมอยากจะพัฒนาตัวเองครับ ผมเคยโดนผู้หญิงคนหนึ่งบูลลี่มาครับ
อ่ะ
ว่าผมอ้วนครับ
น้องฟลุ๊คฝากให้กำลังใจถึงคนที่กำลังจะลดน้ำหนัก แล้วก็คนที่เคยเจอสถานการณ์แบบเรา
ผมขอเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังลดน้ำหนักครับ แต่ไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เป็นเพื่อตัวเราเองครับ
คิดว่าเราจะสู้คนอื่นได้ไหมคะ
คิดว่าสู้ได้ครับ เพราะถึงผมจะหุ่นไม่ดีแบบคนอื่น แต่ผมก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆวันครับ
ขอกำลังใจจากคนทางบ้านเลยค่ะ
อ่า ผมชื่อฟลุ๊คนะครับ ผมขอกำลังใจและก็ฝากเชียร์ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย